สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์100 V1 นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆครับ อันนี้เราก็อยู่กับเกม unsleepsheepracing นะ เกมวิ่งแกะค่าย Bitkub มันหลังจากผ่านไป 2 วันนะ ผลการแข่งขันแกะนะเพิ่งจะออกนะนี่นะ เพิ่งจะมานะเอาไปดูก่อน โอ้โห นานมากเลยนะ 2 วันแล้วก็เสียตั๋วฟรีไป1ใบนะ เพราะวันก่อนก็วิ่งไม่ได้นะ เพราะว่าผลมันยังไม่ออกนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปัง น่าจะสุดท้ายแล้ว สุดท้ายไม่ท้ายสุดปื๊ดนะ วิ่งไป อันนี้ผลของ2วันที่แล้วนะ น่าจะได้ที่โหลนะปื๊ดเอ้ยที่1มันหยุดนานมากเลยที่1ไปแล้วที่1มัน เอ้ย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 ตามที่1ไม่ทันตามไอ้อันดับ4ไม่ทันอันดับ5แค่อันดับ5นะอันดับ5นะอ้าว ทำไมมันขึ้น29นะ งงอ๋ออาจจะเป็นเวลาหรือเปล่าไม่มั่นใจ อ่ะ เนี่ย25อันดับ5เนี่ยไม่ได้อะไรศูนย์ <laughs> ศูนย์เหมือนเดิม โอ้ไม่น่าออกเลยศูนย์ เดี๋ยวเราไป ซื้อยากันสักเล็กน้อย เผื่อจะวิ่งเร็วโอ้แล้วกันแล้วกัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อยากให้ท่า สัก3แล้วกันไปปื๊ดไป ตังหายไป3แล้ว ซื้อไป มาซื้อยาละ อันนี้ก็ได้ตั๋วฟรีมาโอ้โหแต่ผลการแข่งขันไม่ออกนะ ไป แกะแล้ว4หรือเปล่าเนี่ยนี่ Let's go ไปเลย นะ รอถึง2วันเลยโอ้แล้วทำไมมันวิ่งต่อไม่ได้ ได้แล้ว ตืดตืดตืด ก็ต้องรอต่อไปโอ้โห รอต่อไป จะรอดไหม โอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับสำหรับเกมวิ่งแกะนี่เรารอกัน2วันนะก็ผลก็มาออกเราไม่ได้ตังค์นะ วันนี้วิ่งแข่งใหม่ก็ไม่ได้อะไรโอเคครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย